อรุณสวัสดิ์จากบ้าน CuestHouse นะคะ เช้านี้ให้อาหาร ทุกตัวสุขภาพแข็งแรงปกตินะคะ อึฉี่ คนนี้อยากออกมาก เรียกทุกวัน คนนี้อยู่ข้างนอกตลอดนะคะ วานสลิดสุดหล่อครับ ส่วนใหญ่แม่ติ๋ม ต้องใจ เบลล่าจะอยู่ที่ระเบียงค่ะ นี่ออกมา รออาหาร แม่ติ๋ม ถ้าแม่ติ๋มมาช้าเนี่ย เพื่อนๆจะชอบมากินอาหารของแม่ติ๋มนะคะ โดยเฉพาะพี่วานของเรา โอเคค่ะ แล้วก็เช้ามาจะมาเติมน้ำในเครื่องเอ่อพัดลมไอเย็นนะคะ เพราะว่าต้องเติมน้ำห้าลิตรทุกวันให้เขานะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นพัดลมธรรมดา มันจะไม่เย็นเหมือนแอร์นะคะ ก็มาเติมให้เขา วันนี้จะได้ไม่ห่วงว่าร้อนหรือเปล่า แล้วก็เพิ่มน้ำไว้ที่ระเบียงให้เขา นี่กินน้ำพอดีเลยเบลล่า เพิ่มน้ำอีกจุดหนึ่งที่ระเบียงให้ วันนี้อากาศ อากาศดีนะคะ แล้วก็ยังไม่ร้อน แต่เดี๋ยวจะปิดม่านไว้ กันว่าเดี๋ยวอากาศเปลี่ยนเที่ยงเที่ยงเดี๋ยวจะร้อน ค่ะ อรุณสวัสดิ์จากบ้าน CuestHouse ค่ะ